ไม่ต้องไปตกใจ
น้องเบย์กับโคมาดมาแล้ว
อ่าถอยถึงออกทางไหนออกทางนี้ผมไม่ที่ก้าวขาออกดิมาจังหวะเดียว แต่รถไม่เป็นอะไรเยอะใช่ไหมขับได้อยู่ เฮ้ยเอามานี่มานี่ผมมาผมมาได้เลยอืมโตขนาดนี้
บนบนให้หลาน
กินข้าวเองเลย
ข้าวหอมหนูกินข้าวยังคะ
อ่ามานี่ฝาฝามันอยู่นี่
ไม่หนูยังไม่กินพร้อมกัน
มาปิดเลยนะ ดึงยังไงดึงยังไงคุณว่าบอกดึงยังไงดึงแล้วกลับคืนไม่ได้ไม่รีบจะไปกลัวโดนเนี่ย
<laughs>
บิดไหลบิดไหลไหลตัวบิดไหล มืออย่าตกตีออกแล้วต่อย